สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกซองอั่งเปานะครับเป็น EP ที่ 26 นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 109 บาทนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้วันที่ 29 นะครับผมก็ได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ 500 บาทนะครับก็จะเป็นแอปอะไรแล้วก็วิธีการรับอั่งเปานั้นต้องทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรานะไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ก็มาแจกอั่งเปาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็น EP ที่ 26 นะครับวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับก็ณวันนี้ก็จะมาแจกอยู่ที่ 109 บาทนะครับก็จำนวนนะคนที่ได้รับอั่งเปานะครับก็วันนี้นะครับก็จะแจก ประมาณ 50 คนนะครับก็ 50 คนนะก็ พรุ่งนี้นะครับก็จะแจกประมาณเป็นหลักร้อยคนนะแล้วก็มะรืนนี้ก็หลักร้อยคนเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็วันนี้นะครับก็ขอแจก 50 คนก่อนนะครับเพราะว่า จะได้หารเนาะจะได้สุ่มแล้วก็ได้รับเงินเยอะกว่าเพราะว่าวันนี้มี 109 บาทนะเมื่อวาน 120 บาทก็เลยแจกไป 80 คนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ สร้างซองอั่งเปานะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะบอกวิธีการรับโค้ดนะแล้วก็โค้ดนั้นมีโค้ดอะไรกันบ้างก็จะบอกท้ายคลิปนะครับแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราสร้างซองอั่งเปาก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็109นะครับแล้วก็จำนวนคนก็50คนนะครับเมื่อกี้เนาะ การ์ดอวยพรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของขอให้ เฮงๆแล้วก็รวยๆแล้วก็ในส่วนของนี้ก็คือจะเป็นการสร้างมูลค่าซองนะครับแล้วก็จะกดคำว่า ยืนยันนะครับแล้วก็จะ Copy ในส่วนของซองนี้นะครับโอเคนะแล้วก็นะเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของ แอปหาเงินนะที่ผมได้รับการชำระเงินวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 500 บาทอันนี้นะครับวันที่ 29 นะครับเดือน กรกฎาคม 2565 นะเวลา 10:47 น.นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะมีชื่อว่าแอป ไทยเดลี่นะครับก็แอปไทยเดลี่นะครับตอนนี้ผมได้รับเงินเข้ามา3 ถึง 7 วันนะเงินเข้ามาอยู่ที่ 500 บาทนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดในส่วนของแอปไทยเดลี่นะครับแล้วก็จะเปิดประวัติการชำระเงินนะครับอันนี้คือไทยเดลี่นะ ก็จะไปที่ ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะขอสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตเนาะ โอเคนะครับก็จะเปิดแอป Thai Daily นะครับแล้วก็จะไปที่ หน้าการถอนเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดประวัตินะครับ อันนี้คือผมถอนล่าสุดวันที่ 25 นะครับ ก็เงินเข้ามาวันที่ 29 นะครับ 25 26 27 28 29 ใช้เวลา 4 วันด้วยกันนะครับ ก็เงินเข้ามาอันนี้นะครับ เป็นยอดนี้นะ ก็เงินเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเร็วเนาะสำหรับคนที่ถอนเงินแล้ว แล้วก็เงินไม่เข้ามานะครับ ก็ให้เราไปที่หน้าเพจของไทยเดลี่นะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าภารกิจนะครับ แล้วก็ มันจะมีแชร์ไปยังเฟซไม่ใช่อันนี้ทุกคนนะ ก็คือเราต้องไปที่ Facebook โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ไทยเดลี่นะผมนะเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนนะ อันนี้คือเป็นเพจของไทยเดลี่นะครับ ก็คือให้เราพิมพ์คำว่า Thai Daily Official นะครับ ตรงนี้เนาะก็คือใครที่ถอนแล้วเงินไม่เข้ามานะครับ ก็ให้เรามาที่เพจนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของทางเพจเขานะครับ อัปเดตข่าวสารต่างๆ นะครับ ตรงนี้นะ เราก็มาติดต่อนะครับ ก็คือให้เราไปทักแชทเข้าไปนะ แล้วก็บอกนะครับในส่วนของรหัสเชิญของเราเนาะรหัสเชิญของเราก็อยู่ตรงไหนก็คือให้เรามาที่รหัสเชิญก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ มาที่หน้าบัญชีนะครับ แล้วก็นี่นะครับ รหัสเชิญของเราเนาะให้เราคัดลอกรหัสเชิญของเรานะ พร้อมกับว่าไป แคปหน้าจอในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะว่าเงินยังไม่เข้ามา แล้วก็ส่งให้กับทางแอดมินไป แล้วก็บอกเขาว่านะครับ เรายังไม่ได้รับเงินเข้ามาหลายวันแล้วนะครับ ก็บอกเขาว่ากี่วันก็บอกเขาไปเลยเนาะจากนั้นก็แอดมินก็จะมาอ่านนะครับ แล้วก็จะดำเนินการให้นะครับตรงนั้นเนาะซึ่งตอนนี้มีคนถอนค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นแอป Thai Daily หรือแอป Go Daily นะครับ ก็มีคนถอนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Thai Daily ที่เกิดปัญหาอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับเงินกันทุกคนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการหาเงินจากแอป Thai Daily นะครับ ก็คือเรานะครับสามารถที่จะเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ มาเข้าร่วมนะกิจกรรมของแจ็คพอตอันนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีก 2 วันแล้วนะครับ อีก 5 ชั่วโมงนะครับ เขาก็จะประกาศรางวัลนะครับ ใครได้อันดับ 1 ก็จะรับอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ อันดับ 2 2,500 บาทนะครับ อันดับ 3 ก็ 1,500 บาท อันดับ 4 1,000 บาท อันดับที่ 5 1,000 บาท อันดับที่ 6 จนถึงอันดับที่ 10 นะ ก็คนละ 500 บาทด้วยเช่นกันตรงนี้นะครับ ฉะนั้นก็ใครนะครับที่สนใจนะครับในการที่ว่าจะหาเงินจากการแนะนำนะครับ ก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะ ก็กดคำว่าเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้น แล้วก็คัดลอกลิงก์นี้แล้วก็ไปแนะนำให้คนที่เขาไม่เคยโหลดแอปของ Thai Daily ให้เขาดาวน์โหลดแอปนี้ผ่านลิงก์ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกรหัสเชิญของเรา แล้วก็ให้เขาใส่รหัสเชิญของเราด้วย เพื่อที่ว่าระบบของ Thai Daily จะทราบว่าคนนี้เขาสมัครผ่าน ลิงก์เราแล้วก็สมัครโดยการใส่รหัสเชิญของเรานะครับ แล้วก็นะครับให้เขานั้นนับทำการอ่านข่าวไปประมาณ 1-2 ข่าวด้วยกันนะวิธีการอ่านข่าวก็บอกเขาอย่างเช่นกดอ่านข่าวนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับมันจะหมุนนะถ้ามันหมุนไปจนครบ 1 รอบนะครับ เราก็จะได้รับนะครับในส่วนของรางวัลไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ 16 เหรียญและถ้าเขาดูวิดีโอไป 1 ครั้งจะได้รับเพิ่มอีกประมาณ 20 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณ 20 เหรียญบวกกับ 16 ก็เป็น 36 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นับต่อมาก็คือว่าถ้าหากว่าเรานะครับอยากหาเงินนับด้วยวิธีปกติก็คือเป็นการทำภารกิจนะก็จะมีภารกิจของการ ล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็กดล็อกอินไปจะได้รับอยู่ที่ปัจจุบันนะจะได้รับอยู่ที่ 100 เหรียญ Day 2 ก็คือพรุ่งนี้ถ้าเราล็อกอินต่อวันและทุกวันนะจะได้รับอยู่ที่ 150 เหรียญนะครับ และถ้าเราล็อกอินต่อนะทุกวันก็จะได้รับตามนี้เลยนะครับ และอันนี้คือเป็นการอ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ มันจะมีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะ อันนี้คือเป็นของแอปของ Go Daily นะครับ ถ้าของ Thai Daily ก็จะเป็นของ Thai Daily นะ เรากดอ่านเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นภารกิจนะครับนี้เนาะ อันนี้คือผมไปอ่านบทความเมื่อกี้หนึ่งครั้งก็จะได้รับภารกิจนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว เรากดว่า get ไปก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 50ถึง150 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะวิธีต่อมาก็ เป็นวิธีการแชร์ไปยัง Facebook แล้วก็สะสมคะแนนด้วยการทำภารกิจของการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำภารกิจของเขา อันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนที่ผมได้บอกข้างต้น แล้วก็อันนี้คือวงล้อแห่งโชค ก็จะมีในส่วนของการหมุน spin นะ ซึ่งเขาได้เขียนว่า iPhone 13 Pro ที่จริงคือมันไม่ได้รับหรอกนะ ตรงนี้คือ มันเป็น กลลวงของเขาเนาะ เราไม่ต้องทำตรงนี้ก็ได้เนาะ เราแค่รับเหรียญก็พอตรงนี้นะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้นะคร่าวๆแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเรามีเหรียญแล้วเราก็มากดแลกเงินมาที่หน้าบัญชี แล้วก็มาที่คำว่าแลกเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนที่เราจะถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดอั่งเปากันเลยดีกว่านะครับ โอเค ทุกคนนะก็ให้เรามาที่เว็บไซต์ของ anc-give.web.app นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะแปะไว้ที่รายละเอียดคลิปนะ ไม่ใช่ที่คอมเมนต์เนาะที่รายละเอียดคลิปนะ คุณก็กดที่รายละเอียดคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ โค้ดมีคำว่า th เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ 9 แล้วก็ slash แล้วก็ slash หรือเปล่า ตัว hashtag นะครับ แล้วก็ 0861 แล้วก็ anc อันนี้ตัวพิมพ์เล็กนะ ห้ามใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก อันนี้คือต้องใส่เป๊ะนะ ถ้าสมมติว่าคุณใส่ตัว t เป็นตัวพิมพ์เล็ก มันจะไม่สามารถที่จะไป ก็คือโค้ดผิดนี่แหละเนาะถ้าหากว่าคุณใส่ตรงกันก็คือ T ตัวพิมพ์ใหญ่ H ตัวพิมพ์ใหญ่ 9 แล้วก็ hashtag แล้วก็ 086 0861 นะ แล้วก็ ANC อันนี้ตัวพิมพ์เล็กนะคุณก็สามารถที่จะ กดคำว่า search แล้วก็โค้ดมันก็จะถูกต้องนะครับก็จะพามาที่หน้าของอั่งเปานะครับคุณก็เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะแล้วก็กดคำว่าตกลงไป ก็จะมีในส่วนของซองอั่งเปาให้เราเลือกนะครับจากนั้นก็คุณก็กด เลือกเลยแล้วก็เงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet เบอร์ของคุณเลยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะก็รีบๆไป รับเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะมีแค่50คนเองนะครับก็ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดรายละเอียดอันนี้เนาะก็ยังไม่มีใครรับเนาะ50คนนะ109บาทนะครับก็ถ้าใครพลาดก็เจอกันพรุ่งนี้ต่อนะครับมีต่อนะครับพรุ่งนี้เนาะประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเนาะฝากกดไลค์ประมาณ100ไลค์นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ